สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ หกถึงสิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะคะ ความคิดสร้างสรรค์ ความอ่อนไหวอ่อนโยนต่างๆนะคะ ก็จะทำให้คุณเกิดจินตนาการที่ฟุ้งหรือว่าเพ้อฝันได้ง่าย บางรายเกี่ยวกับเรื่องการปิดบังซ่อนเร้นนะคะ หรือความเหงาความเบื่อหน่ายบางสิ่งบางเรื่องเกิดขึ้นได้ การงานนะคะ ธุรกิจกลางคืน หรือว่าท่านที่ทำงานใช้ไอเดีย เอ่อ อาจจะมีการทำงานดึกๆ ทำงานช่วงค่ำคืนนะคะ ก็จะสร้างสรรค์ผลงานได้ดีขึ้น ส่วนท่านอื่นๆนะคะ ที่ทำงานประจำ หรือว่าเรื่องของธุรกิจ อาจจะมีความ เอ่อ ติดขัดล่าช้านะคะ ทำให้ต้องรอคอย หรือทำให้หงุดหงิดใจได้ ช่วงนี้ต้องบริหารอารมณ์ในระยะยาวนะคะค่อยๆใช้วาทศิลป์ในคำพูดนะคะ ใช้ความคิด ใช้คำพูดที่อ่อนหวานนุ่มนวล ก็จะสามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคช่วงนี้ไปได้นะคะ เรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างรอบตัวแม้กระทั่งเจ้านายผู้ใหญ่ต่างๆ ก็ขอให้ใช้วาทศิลป์ให้เป็นประโยชน์ในสัปดาห์นี้ค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ ก็เช่นเดียวกับการงานอาจจะช้าหน่อยนะคะ แต่ก็เข้ามาชัวร์ เพราะฉะนั้นต้องใช้ความอดทนรอคอยนะคะ รายรับอาจจะไม่มากมายนักในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องบริหารใช้จ่ายให้ดีทีเดียว ไม่เหมาะกับการลงทุนหนักๆ หรือว่าเก็งกำไรหนักๆนะคะ เรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเลือดลมแปรปรวน เรื่องของประจำเดือน หรือว่าธาตุน้ำของเหลวในร่างกายต่างๆ บางรายอาจจะหน้ามืดเป็นลมได้ง่ายนะคะ พยายามพักผ่อนค่ะ อย่านอนดึก พยายามพักผ่อนเยอะๆนะคะ ส่วนคนโสดสัปดาห์นี้ถ้าพบรักนะคะ อาจจะเป็นรักคนไม่โสด หรือเป็นการดึงดูดหลงไหลรุนแรงเข้ามา เรื่องของมือที่สามนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีความรักในสัปดาห์นี้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วก็เช่นกัน อาจจะมีเรื่องระแวงแคลงใจหรือความขัดแย้งที่ยังไม่ได้รับการสรุปนะคะ ก็เป็นช่วงที่ประคับประคองความสัมพันธ์ ค่อยๆพูดค่อยๆเคลียร์ ก็จะทำให้ความรักราบรื่นค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ